ท่านอธิษฐานท่านัจอธิษฐานสวดกำลัฏฐเพื่อน้อมนำกระแสนไปทางสแดนโลกธาตุทระจําทลายทั้งหมดทัวลขอรักษาบารมีกํลังสมเด็จองค์จองค์มบัญจักรพรรดบารมีรวมสัจจโพธิสัตว์ระทปาญาสงตั้งแต่อเปันานอนาคตบารมีรวมกับด้งวาอันยเป็นที่สุดกบารมีรวมสำนึกทั้งหมดไปทั้งสามแดนโลกธาตุขอเจริญเต็มจักพรดิทงยี่สิบจเตพทุกทังหมดทุกประกร ทำมังจีวิตังเนภูเชมิสังขังจีวิตังเนภูเชมิพุทธังวันธารมิทำมังวันธารมิสังขังวันธารมิครอุปชาอาจารย์อุณังวันธารมิมาตาติโตุณังวันธารมิพระไตริลปาณังวันธรมินาโมตัสสะปะคะวะโตอาระหะโตปุตตะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธะสะพุทธังสารังกัจจามิทำมังสารังกัจจามิสังฆังสารังกัจจามิ ทูติยามิโคตังสารนังกจามิทูติยามิธรรมังสารนังกจามิทูติยามิสังมังสารนังกจามิตาติยามิโคตังสารนังกจามิตาติยามิธรรมังสารนังกจามิตาติยามิสังมังสารนังกจามิปานาติปาตาเวระมานีสิกขาปะธรรมสมาธิยามิอาริมาคานาเวระมานีสิกขาปัธรัมสมาธิยามิอาปรมาจาริยาเวระมานีสิกขาปะธรรมสมาธิยามิโมศาวาทาเวระมานีสิกขาปะธรรมสมาธิยามิ สุราเมระยามจาธจามาสะทานาเวเนรามานีสิขาประานสมาธิยานีอีมานีปัญจสิขาประธานิีสมาทิยานิอีมานีปัญจสิขาประธานิสมาธิยานีอีมานิปัญจสิขาประธานนี้สาทิานีสีเรนาสุขติยันติสีเรนาโภกัสัมปทาสีเรนานิ่ยพุทิยังนติอัสมาวิโสตะนะโมตัสสาภาภวะโตอะระสมมาสัมปุตสะนะโมตัสสาภาภวะโตสมมาสัมปุตสะนะโมตัสสาภาภวะโตอะโตสมมาสัมปุตสะ พูดังอาราธนานำบารีทำมังาราธนานำบารีนปบารมินาโมโธทิสัตโตอารันติมายาติปะปวะนาโมโธทิสัตโตอารันิมายาติปปวะนาโมโทิสัตโตอารันติมายาติปะปนาโมโธทิสัตโตอคันโยนาโมโทิสัตโตอมคันโยนาโมโทิสัตโอันโยโยโโสโมหิเนนาตสมิงปาะโตนาญารรมเนกาตังโตสังสตั โยโตโสโมหิตเตนาธรรมะสัิปาะโทมายากรมะตนีกาตังโตสางสัพพะะนี้นาสันตุโยโตโสโมหิเตนาสังฆะสันิปาปะโทมายากรรมะตนีกาตังโตสังสัพพะภะนี้นาสันตุนาโมตัสสาภะะวาโตอะโตสัมมาสัมพุทัสสะนาโมตัสสาภะวาโตอราหะโตสัมมาสัมพุทัสสะนาโมตัสสาภะวาโตอราหะโตสัมพุทัสสะอาโมกุทายัาุทะยัตนญามานี้ครรับสีสาสาสุธรรมาพุทโธธรมโมสังโกยะถาพุทโงนะ กูาบูชาทาบูชาสังฆาบูชาปีธารังว่ารังคันสีวารีะเถระหาวันธามนีตุลโตหาวันธานีคาโยหาวันธาหนีสัพพโสกูาทำมาสังฆาบูเชนิอหาโมกุทายพราคุทายะนาดามาดีพระรับศีสาอาสุธรรมาูโทธรมโงสังโกยาธาผู้โทนักูาบูชาทำธาบูชาสังฆาบูชาปีธารังว่ารังคันสีวารีะเถระหาวันธามนีตุลโตหาวันธามนีโยหาวันธานีสัพพโสกูาทำมาสังฆาบูเชนหาโมกุธาญาลาคูธาไทยละสาอามา พูดโธรรมโมสัมโภยาหาพูโทนะกุาปูธาธรรมาุชาสัมภาปูชาปีทานว่ารังคันสีวริธรรมะเทาราหาวันทาภิตุนะโตหาวันทาภิทาโยหาวันทาภิธาะโสกุฏาธรรมาสังภะปูเชติีาโมกุฏายะราคุฏายะตระหักมามีนภังสีสาอาาตุธรรมาพูดทธรรมโมสัมโภยาหาพูโทนะกุธาปูชาธรรมาปูชาสัมะาุูชาปีทานว่ารังคันสีวาริธรรมะเทราหาวันทาภิตุะโตหาวันทาภิทาโยหาวันทาภิธาปะโสกุาธรรมาสังภาปูเกนทีาโมกุะ มาดีเขารับสีสาอาสาสุติธรรมาผู้โทธรรมโงสังโฆญาธาอุทงนะกูธาอุชาธรรมะอุชาสังฆาอุชาปฏิธาธรรมวะรังทานธรสีวะดีกรมาเดระหาวันธามิทุตโตหาวันธาติทาริโยหาวันธามิสัพโสกูทาธรรมาสังฆาอุเชนิอาโมกุทยะพระคูธาายะธรรมามาดีเขารับสีสาอาสาสุธราผู้โทธรรมโงสังโฆญาาุทนะกูาอุชาธรรมะอุชาสังฆาอุชาปฏธาธรรมะรังานธสีวะีกรมาเดระหาวันธามิทุโตหาวันธามิทาโยหาวันธามิสัพโสกูามสังฆาอุเชน อาโมกุทายะพระพุทายะนามานีนครบรัตสีสาอาสาสุธรรมาผูโตธรรมโมสังโกยาติผูทโาบุทาบูชาธรระบูชาสังฆาบูชาปีธานังวรังกันตรสีวารีธรรมาเถวะหาวันทามีตุะโตหาวันทาิอาิโตหาวันทานสัพโสโธาธรรมะสังฆบูเชนิอาโมกุฏายะพระพุทธายะามานีนครบัตสีสาอาสาสุธรรมาโตธรรมโมสังโกญาโาูทาบูชาธรรมะบูชาสังฆาบูชาปีานังวรังันตรสีวารีธรรมาเถะ อาวันทาณิทุระโตอาวันาณิอาโลอาวันทาณิอัปโสโกูธาธรรมาสังฆภูเชนิอาโมกุทายะพระพุทธาทยะธรรมญามนีเข้ารักสีสาราสาตุธรรมนาภูโตธรรมโมสังโกญาธาภูโทนะโกธาภูชาธรรมะาภูชาสังฆภูชาปีธานังมวารัวันทสีวารีธรรมาเถระอาวันาณิทุระโตอาวันทาณิอาตโลอาวันทาณิอัปโสโกูธาธรรมธาสังฆภูเสนิอาโมภูทายะราุทธาทยะธรรมญามานีเข้าไรักสีสาอาสาตุธรรมนาภูโตธรรมโมสังโกญาธาภูโทนะโูธาภูชาธรรมะาบูชาสัง สีทารรมวารังคันังสีวารีธรรมะาเทะหาวันทานีทุะโตหาวันทานีท้าโยหาวันทานีสัพโสกทฏาธรรมะสังฆาอุเชนิอาโมกุฏายะพระกุธายะนรามานีเข้าประทับสีสาราสาสุธรรมากุโธธรรมโมสังโกญาถาพุทโงนะกุาบุธาสังฆาอุธาสังฆาอุชาสีทาธรรมวารังคันตงสีวารีธรรมะเทะหาวันทานีทุะโตหาวันทานีท้าโยหาวันทานีสัพโสกุาธรรมะสังฆาอุเชนิอาโมกุฏายะพระพุธายะนรามานีเข้าประทับสีสาราชาสุธรรมาาพุทโะ กุตาบูชาทำบมาบูชาสัมบ้าาปีธาดำวะรังพันธ์สีวะริธรรมะหาเถระหาวันทาลิฏุกโตหาวันทาลิฏาโยหาวันทาลิสโพโสกุาทำบมาสัมบะาุเชนิอหาโมกุฏายะราพุธาไทยระนามานีพระัศีชาอาชาสุธรรมาภูโตธรรมโมสังโกยาธาภูโงะกุฏาบูชาทำบมาบูาสัมบะาุูาาปีธาังวะรังันธ์สีวะริธรรมะาเถระหาวันทาลิฏุระโตหาวันทาลิฏาโยหาวันทาลิสัพพโสกุาทำบมาสัมบ้าุเชนี้ห้าโมกุฏายะราสุฏา โธธมโสังโฆญาหาภุทโงนะกุฏาบูชาธัมมาูาสังฆาบูตาอีทานว่ารันทังสีวะรีธรรมาเทหาวันทามิทุลโตหาวันทามิทาติโยหาวันทามิสัพพโสกุาธัมมาสังฆะบูเชนิ้าโมกุฏายะธัมมธากายะธัมมาะมาดีนภาตสีสาราจุตังนาพุทโธธัมโมสังโฆญาหาพุทโธะกุฏาบูชาธัมมฆาบูหาสังฆาโูชาอาภีทานว่าราทันทังสีวะ โมกุทายะระพุทายะนะายามาดีกะภาสีสาอาสาสุธรรมะภูโตธรรมสังโฆยาธาภูโทนะโกธาบูชาธรรมะาบูชาสังฆาบูชาปีธานังวะรังกันังสีวาีลังอะเระหาวันธามิตุโตหาวันธามิธาติโยหาวันธามิสักโสโกธาธรรมาสังธาปูเชนาโมกุทายะราพุทฏายะน่ายามาดีกะราฏสีสารอาสาสุธรรมะภูโทธรรมโงสังโกยาธาภูโทนะโกธาบูชาธรรมะาบูชาสังฆาบูชาปีธาลังวะลังการังสีวาีลัะอะเระ อาวันทามีทุรขโตอาวันทามีทริโยอาวันทามีสัพพโสโูทาธรรมาสังฆาปูเชนีอาโมกุทายะราปูทายะธรรมญามะนีเขาภะรัตสีสาอสัจุธรรมนาผูโทธรมโมสังโฆญาธาปูโงนะูทาภูชาธรรมะภูชาสัมธาปูชาปีธาธรรมวะรันธ์ธสีวะลีธรรมาเทยอาวันทามิุโตอาวันทามีทาริโยอาวันทามิสัพพโสปูทาธรรมสังฆาปูเชนีอาโมปุทายะระพูทายะธรรมญามานีเขาภะรัตสีสาอสัโจตุธรรม ปานังวารามาังส AL ีวรธัมาเระหาันทาริุโหาวัาลิาุโตาวันทานิัปสาระสามฆาปุเชนต่นดไปเทนี่ะน่าตรี่เกี่วข้องเกี่ยวพันากนเ่สัพเปปุตาสัพเปธรรมะสัพเพสังฆาอารัปตาปเจกาณจะยังภลระอารตานจะเทเทนารักขังปสสัพเปทาสัพเปธรรมะสัพเพสังฆาาัตาจกาะาัตานจะเทเนารปสัพเปปุาสัพเปธ คาราปะตาปะเจรานันเจรังพลังอาตานาตาเตเจนาลาคัมปันตามิสังโฆสาเบอุทาซาเบคัมภาซาเพสังคาอะตาปะเจรานันเจรังพลังอาลาตานาตาเตเจนาลาคัมปันตามิสังโฆสาเบอุทาซาเบคัมภาซาเพสังคาอะตาปะเจรานันเจรังพลังอาลาตานาตาเตเจนาลาคัมปันตามิสังโฆภูรังอธิฐานิหามังอธิฐานิสามังอาธิฐานิ ขณะทานรวมกำังจากพระเทวสุทวดเวลาสัพเพนี้ถึงผสครื่งเป็นแก้วเแก้มรกตือพระที่วันา้นระที่ครื่อมันเป็นลูกค้าจักรรรดิหรือพระขมีหลวงปู่หลวงอทวมไดตั้งแต่อดีตจมาไดแมอคตแต่ไปั่วั้แดนโพต่ให้ปไทยตูแที่แต่ใะเปุ่นแต่ให้ตัวเองสัพเพโคาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาอาลัตาปเจรานันจะยังพระนัอาลัตาปะจารเจเจนะรักธรรมนิสสังฆ อาราปตาปเจรานันเะยังพลังอาราทานาจเตเจนาระคันธสังโสสัตถีคุตาสัพเพธรรมาสัพเพสังขาอาราปตาปเจรานันเะยังพลังอาตานาจเตเจนาระคัมภันธานิสังโสสัพเพกุตาสัพเพธรรมาสัพเพสังขาอาลาปตาปเจรานันเะยังพลังอาตานาจเตเจนาระคัมภันธานิสังโสสัพเพกุตาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาอาตาปเจรานันเะยังพลังอาราทานาจเตเจนาระคัมภันธานิสังโสภูริธอธทิฐานิธรรมอธทิฐานิสังฆธรอธทิฐานิ เสร็จ uhm. แล้ววันันเรามีทั้งบุญแล้วป่าทั้งการกระทและความคิดท่านได้รมเหมือนนักธุรกิจกำลังจิตเราจะไงจะได้ก็จะได้มบุญเพิ่มขึ้นโดยการรวมรวมบุญกุศลที่เรสร้างมในอีตทุกวันจะรวมันด้วยให้รวมกทุกวันันสองพ่ข้นโดยขอตังรวมรวมกระดมรรโขอท่านรวมบุญกุศลบรมนี huh. ่ก็จะทัหลายเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาตเปัจจุบันเริ่มการฌานสีเนกรรมปัญญาวิญญานติสัจจะที่ฐานที่ธรรมนิารและัน์ลั้มาเพื สัพเพโ佛าสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาอาราบตาปัเจกานันต์จะยังพารัมอาราหันตานันะเตเจนารักกรรนิสัพพะโสสัพเพโ佛าสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาปตัจเจกานันจะยังพารัมอาราหันตานันะเตเจนารักกรรมภาตานิสัพพะโสสัพเพโ佛าสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาอาราบตาปัเจกานันจะยังพารัมอาราหันตานันะเตเจนารักกรรมาณตนีสัพพะโสสัพเพโ佛าสัพเพธัมมาสัพเพสังฆา อาราปะตาปเจรานันจังบารังอาราหันตานันาเจเจนาระคังนีสัพโสชาเถอุทาสาเถธรรมาสาเถสังขาอาราปะตาปะเจรานันจังบรังอาราหันตานันาเจเจนาระคังนีสัพโสพุทธามัทิตานิธรรมามัธิฐานิสังฆามัทิฐานิ